เดินเข้าไปด้านในเลยค่ะ ไปหาซุ้มนั่งที่แบบถูกใจอะค่ะ ใช่ ค่ะ จ้ะ หาที่นั่งก่อน แม่เรียมชวนดึงแขนอยู่น่ะ
โต๊ะนะคะทั้งหมด3โต๊ะนะคะ
ถ้าสามที่ตรงนี้จองไว้หรือเปล่าคะเขาจองไว้หรือเปล่าตรงเนี้ยค่ะ แถวเนี้ย หรือเราเลือกนั่งตรงไหนก็ได้อยู่
จองไว้แล้วค่ะ
แล้วตรงไหนที่ยังไม่จอง
ทางนี้เลยค่ะ
แล้วด้านล่างๆที่ใกล้ๆดอกไม้นี่มีตรงไหนได้พอนั่งได้บ้างอะ
ดอกไม้
อืมก็ ตรงไหน โอเค
ริมสระค่ะ
ริมสระทางนู้นใช่ไหมอ่ะไปแม่
อันนี้จะเป็นนั่งแยกนะคะ3โต๊ะค่ะ
หึ
จะเหลือแต่โต๊ะนั่งแยกค่ะ
อ่ะนู้นได้ไหมเนี่ยตัวนั้นมีจองไหม
ใช่ได้ค่ะตรงนี้ได้
โอเคริมสระจ้ะ จ้ะพอดีแหละได้ดูบึงด้วย โหดอกไม้เขาเยอะอยู่ไหม เดี๋ยวสั่งน้ำเขานะเครื่องดื่มเขา โอ้ ได้อันไหนเขาก็มีให้ นมแล้วก็อ้อมแอมไปเลย
นมเย็นชานม อร่อย
เดี๋ยว